สวัสดีครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนขวดพะเนียดเนาะพะเนียดเนาะครับเนาะ นี่ผมก็ได้เฮ็ดไว้แล้ว นี่ครับผม ของผมสั้นๆเนาะครับ คืบกว่าๆสองคืบนี่แหละ อันนี้นี่ผมก็เฮ็ดเป็นท่อแป๊บ พี วี ซี เนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นแป๊บท่อ พี วี ซี สวมเข้านี่ครับ อันนี้ก็หยอดกาวน้อยหนึงครับเพราะเพื่อบิดออกได้ครับ นี่ก็สปริง เนาะครับเนาะ เอามาครับผม มาเปลี่ยนกันเลยครับ นี่ครับมันก็เอานี่ออกก่อน สปริงนะครับเนาะ ก็บิดออกเลยครับ นี่ครับผมถอดออกไป เปลี่ยนออกนะครับเนาะอันนี้ใส่ไม้แทน สันยาวบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ลองเข้าไปเลยครับ เราสปริงกันครับ นี่ครับผม ง่ายๆเนาะของผมเนาะ ของผมให้ง่ายๆจังสี่แหละครับ นี่ก็ผมก็จะหยอดกาวเงี้ย หยอดหน่อยเดียวครับอยู่ นี่ผมก็ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม นะครับเนาะผมสิเฮ็ดแบบนี้แหละเพราะว่าผมจะได้ต่อง่ายๆนี่ผมก็สิพ่นสีดำใส่ ครับผม เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะเอานี่ทดลองให้เบิ่งครับ นี่ครับผมกาวก็ได้แห้งแล้วมาผมโยนใส่เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ อันนี้แหละ ตามนี้แล้วเนาะ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ